เพราะถ้าเราคบกับคนชนิดไหนเราจะกลายเป็นคนแบบนั้น ในสมัยพุทธกาลก็มีนะพวกพระท่านเดินจงกรมกันเป็นกลุ่มๆอยู่ในวัดนี่แหละ พระพุทธเจ้าท่านก็ชี้ให้ดูนะภิกษุกลุ่มนั้นเดินตามพระสารีบุตรอยู่ สารีบุตรเดินจงกรมมีพระกลุ่มหนึ่งเดินอยู่กับพระสารีบุตร พระเจ้าก็บอกเนี่ยพวกพระพวกเนี้ย ชอบปัญญา ชอบการเจริญปัญญา อีกพวกหนึ่งเดินตามพระโมคคัลลาอยู่ พระเจ้าก็ชี้ภิกษุเหล่านี้นะ ชอบมีฤทธิ์ พวกหนึ่งเดินตามพระอนุรุทธ ท่านก็ว่าภิกษุเหล่านี้นะชอบทิพจักษุ ชอบอยากรู้ใครตายแล้วไปเกิดที่ไหนอะไรเงี้ยอยากรู้ พวกหนึ่ง เดินตาม พระเทวทัต ตามหลายองค์นะ พระเจ้าก็ชี้เนี่ยภิกษุเหล่านี้ปรารถนาลามก ตั้งแต่